จึงได้จัดทำโครงการอบรมการป้องกันการจมน้ำในเด็ก ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ สี่ เพื่อสอนให้นักเรียนเรียนรู้กฎแห่งความปลอดภัยทางน้ำ เช่น ไม่เล่นใกล้
สำหรับเด็กควรสนับสนุนให้เด็กนักเรียน หรือฝึกว่ายน้ำเกิดการจดจำและทำให้เด็กๆสามารถช่วยเหลือผู้อื่นได้อย่างถูกวิธี อีกทั้งยังเป็น
เราจะโยนอะไรลงไปให้เพื่อนชื่อมิก ต้องใส่เสื้อชูชีพใช่ไหม เพราะมันจะโยนอะไรไปบ้าง ครับ รองเท้าโยนได้ไหม รองเท้าแตะโยนได้ไหม ทำไมไม่ได้ ใครตอบได้ยกมือคนนี้ชื่ออะไร ล็อกให้เราแน่นขึ้นเพราะว่าเสื้อชูชีพถ้าเราลงน้ำเนี่ยมันจะดันขึ้น หนึ่งแล้วก็ สองเนี่ยคนที่อยู่แกะก่อนดูอุปกรณ์ใส่ใส่ให้หมดเลยใส่หมดเลย อ่ะขอนกหวีดเราจะเล่นมวยเสร็จแล้วเอาเร็วๆ ไปโอ้ ปุ๊บเราก็ย่อเลยย่อตัวลงแล้วเราก็ดึงเข้ามา
โอเค เดี๋ยวพี่จะ แนะนำเนาะเมื่อกี้ก็สาธิตไป
คำตอบครับ เพราะอะไรครับ
เรามาช่วยแล้วเพื่อให้เขารู้ว่าเรามีคน
แล้วก็ ก็มองหาอุปกรณ์คนช่วยเหลือนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีอุปกรณ์ที่เตรียมไว้อ่า แต่การการเก็บเชือกนะ ผู้ที่ช่วย นะครับก่อนก่อนการโยน โยนอ่าโยน ก็จะดึงเราหัวทิ่มลงไปในน้ำนะครับ พอพอดึงเข้ามาในปาก ชี้ชี้ไปแล้วก็ตะโกน อ่า ช่วยด้วยช่วยด้วยอ่าต้องวางข้างๆแล้วก็เอาไม้มาแตะตัวเขานะครับแล้วก็จับข้อมือเขาเหมือนเดิม อะไรครับ อ่าถ้าเราหายใจนะครับ แต่เวลาหายใจออกหายใจทางจมูกทางปากได้นะครับมันมันจะช่วยดันน้ำออกมานะครับอ่า อันนี้เคยเคยเรียนยังครับ นะครับอ่าลอยดูลอยดู อ่า อันนี้ลอยตัวด้วยตัวเองนะครับ อ่าสำหรับใครไม่ได้ลองลองลอย อ่า แล้วก็หงายหงายขึ้นหงาย มันจะเป็นสายที่ลอดวางขามัน อ่า สายนี้มันจะช่วย ที่มันลอยตัว อ่า ดึงตัวเราขึ้น อ่าเพื่อเก็บเชือกก่อนครับตอนแรก ไป เอาไปเอาไป เอ๊บเอ๊บเอ๊บอ่า ให้พอปุ๊บมาให้เขาเกาะฝั่งแล้วจับข้อมือเขาลูก จับข้อมือทั้งสองข้าง อ่าสาวมาสาวมาเลย สาวมาสาวมา ไม่ใช่คนนั้นสาวนะ คนนี้สาว เวลาเราลากมันจะได้ไม่ไป อ่า